สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไป ชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเราได้ร่วมผู้ชมครับเพื่อนๆครับ CPU Mining Project ของเราคลิปนี้ ยังคงอยู่ที่ unmineable.com นะครับแล้วก็อยู่ในหน้าเลือกเหรียญนะครับ คลิกเข้ามาก็จะเจอหน้านี้เราจะไปเลือกเหรียญกันนี่นะฮะ เลือกเหรียญอะไรเอ่ย เราไปดูกัน เหรียญที่มัน คุ้นคุ้นหูนะครับ ไล่ตั้งแต่ Bitcoin Ethereum LTCB และ BCH Bitcoin Cash ไปแล้วนะครับนี่ Bitcoin Cash ก็คลิปที่แล้วทดลองกันไปแล้ว ไอ้ Bitcoin ธรรมดา BTC ก็ทดลองไปแล้วไม่อันนี้ไม่ไหวอันนี้โอเคน่าสนใจนะครับน่าสนใจ ใช้ CPU ขุดก็ น่าสนใจนะตัวเลขวิ่งดีรายได้ดีพอสมควรแต่ว่าอย่าไปคิดถึงเรื่อง ความคุ้มทุนหรือว่าอะไร เป็นเงินบาทรายวันขายรายวันได้เท่าไหร่อย่าไปคิดตรงนั้นนะครับถือว่าเราเอาเครื่อง computer ที่เรา เก็บเอาไว้เฉยๆเนี่ยปล่อยให้มันทนุถนอมแล้วปล่อยให้มัน เสื่อมคุณค่าเสื่อมสภาพเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาเนี่ยเอามาใช้ให้มันคุ้มค่านะครับ ใช้มันคุ้มค่ามันจะพังภายใน5ปีก็ถือว่านั่นแหละเป็นกำหนดกฎเกณฑ์ที่เขามาตรฐานมาแล้วว่า computer 1เครื่องเนี่ยจะอายุการใช้งานจะประมาณ5ปี เลย5ปีไปแล้วเนี่ยจะเริ่มอืดแล้วฮะ เราก็ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่พังก็เป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ดีเราก็ต้องไปซื้อเครื่องใหม่ที่มันแรงขึ้น เพื่อให้รองรับกับซอฟต์แวร์ใหม่ๆนะครับวันนี้อีกอันหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่จาก Bitcoin Cash มาก็คือ DigiByte นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่คุ้นๆกันอยู่นะครับ คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นๆชื่อกันอยู่เราไปลองดูเลยนะ ครับคลิปนี้เราจะไปลองกับเหรียญ DigiByte นะครับ พอเราคลิกมาที่หน้าของเหรียญ DigiByte เราก็จะไปเจอ อัลกอริทึมทั้งหมด4อัลกอนะครับอัลกอริทึมแรกก็คือ ETH อย่างนี้ใช้การ์ดจอขุดนะครับแล้วก็มา ETC hash ก็การ์ดจอขุดอีก KawPow ก็เป็นการ์ดจออีกนะครับ มีอันเดียวที่เราจะใช้ CPU ขุดได้คือ Random X นะครับ นี่นะครับซึ่งเราจะใช้ Ryzen 7 5800X เนี่ยเป็นตัวจัดการขุดนะครับก็รายละเอียดของเขาก็มีประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะใช้ CPU mining เนี่ยฮะเนี่ย ครับ นี่ครับ ค่าธรรมเนียมในการถ้าเราครบจำนวนที่ถอนได้นะครับเราจะถอนได้ก็ต่อเมื่อ เรา ขุดเหรียญได้ 394.8 DGB นะครับ แล้วก็เมื่อถึงเวลาถอนปั๊บเราจะเสียค่าธรรมเนียม 1% นะค่าธรรมเนียม 1% แต่มีวิธีที่จะลดค่าธรรมเนียมจาก 1% นะให้เหลือ 0.75 ก็คือคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มมาลองขุดเนี่ยก็เอาลิงก์แนะนำของแอดเนี่ยที่อยู่ใต้คลิปเนี่ยครับ คลิกที่ลิงก์แนะนำเข้ามาเลยนะครับติดตั้งเข้ามาทำการขุดผ่านลิงก์แนะนำมันก็จะมีลิงก์แนะนำขึ้นอัตโนมัติให้ นะฮะ แล้วก็น่าจะได้ส่วนลด จากค่าธรรมเนียมการถอน 1% เหลือ 0.75% หรือคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่ ขุดไปแล้วสักระยะหนึ่งแต่ยังหาลิงก์แนะนำไปวางไม่ได้นะครับ ก็ แอดก็วางไว้ใต้คลิปให้แล้วนะครับ เอาไปวางใน batfile ของเพื่อนๆครับกับคุณผู้ชมครับ เพื่อที่จะให้มันลด เปอร์เซ็นต์การถอนตรงนี้ไปนะครับ นี่ก็ดูข้างล่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ฟังก์ชัน ที่คอลัมน์กลางนะครับ คอลัมน์กลางกรอบบนสุดกรอบแรกนะครับ ก็เป็นฟังก์ชัน port นะฮะ port ที่จะใช้ขุดใช้ อัลกอริทึม random x นะครับ ขุดที่ unmineable.com port 3333 เนี่ยใส่ลงไปเลย นะฮะ ใส่ลงไปใน batfile ของคุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็กรอบที่2นี่ก็จะเป็น ชื่อเหรียญที่เราจะขุด แล้วก็ชื่อกระเป๋าเป๋าใครกระเป๋ามันนะครับ เดี๋ยวของแอดเนี่ยทำตัวอย่างไว้ให้ก็จริง แต่ว่าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆ เอา copy ตัวอย่างของแอดไปใช้เนี่ย อย่าลืมว่าเปลี่ยนตัวเลขกระเป๋าตรงนี้เอาของแอดออกทิ้งไป แล้วก็เอาของเพื่อนๆมาใส่แทนนะครับ ไม่งั้นยุ่งนะครับ ขุดออกมาแล้วเนี่ยเหรียญมาเข้ากระเป๋าแอดหมดยุ่งเลยไม่รู้จะคืนกันยังไงเลย นะจาก กระเป๋าแล้วก็มีจุด your worker name นี่ก็คือชื่อเครื่องของเรา ชื่อเครื่องขุดของเราก็ใส่ไป อันนี้เราตั้งเองครับ ตั้งเองตามใจชอบเลยครับ test 01 DGB 01 อะไรก็ได้ครับ ใส่ไปเลยตามความต้องการของเรา แล้วก็ referral code ถ้าขุดไปแล้ว นะครับ ยังไม่มี referral code ก็เอา referral code ไปต่อท้ายตรงนี้ครับนี่ครับ กรอบที่ 3 ข้างล่างนี้นะครับ ใส่เครื่องหมาย sharp ตรงนี้นะครับ ใส่เครื่องหมาย sharp ลงไปหลัง worker name ติดกันเลยนะครับ ไม่ต้องเว้นวรรคติดกันเลย ใส่ sharp เข้าไปแล้วก็ตามด้วย referral code นะฮะซึ่ง referral code เนี่ยแอดวางไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ นี่เลยนะฮะ เอาไปใส่ใน batfile แล้วพอทำการขุดปั๊บไอ้ตัวนี้ไอ้ตัว referral code เนี่ยจะเป็นตัวช่วยลด อัตราค่าธรรมเนียม นะฮะของ UnMineable เราก็จะเหลือเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ เราก็จะทำการ ขุดได้สบายใจนะครับขุดได้สบายใจเปอร์เซ็นต์ก็จะถูกลง ทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อเราดูรายละเอียดของหน้า digibyte แล้ว ก็บอกว่าที่ฟัง อัลกอริทึม Random X เนี่ยให้เราขุดได้ 2 วิธีก็คือจะไปใช้โปรแกรมขุดของ UnMineable เองก็ได้ UnMineable App เนี่ย แต่ว่าในที่นี้แอดกำลังทดลองโดยใช้ xmrig ฮะคลิกเข้าไปเลยครับ คลิกซ้ายลงไปเลย xmrig พอคลิกซ้ายเข้าไปก็จะมาเข้าที่หน้า UnMineable Help Center นะครับ UnMineable Help Center หรือหน้า Support ของ UnMineable นี่นะครับ Support UnMineable เราเลื่อนไปดูข้างล่าง โปรแกรม xmrig ที่ UnMineable ให้มาเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชัน6.12 เป็นเวอร์ชันเก่า นะฮะเราเลื่อนขึ้นไปนิดนึง ดูตรงนี้ครับตรงนี้ นะครับ GitHub ครับเราเข้าไปที่ GitHub คลิกซ้ายเลย เข้าไปที่เว็บ GitHub ก็จะเจอว่า โปรแกรมขุด Random X จะเป็นเวอร์ชัน6.17 นะครับล่าสุดก็เลื่อนลงไปข้างล่างครับ เลื่อนลงไปข้างล่างหมุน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 ลูกกลิ้งนะฮะ scroll นะครับ scroll เมาส์ลงไปข้างล่าง มันมีหลายตัวนะครับ มันมีหลายตัวหลายตัวมี ARM มี อะไรเนี่ย มีทาก้ามีเอาตัวนี้ดีกว่าไม่ต้องไปดูตัวอื่นแล้วช่างหัวมัน Linux นะฮะ Mac OS อะไรไม่ต้องแล้วฮะเอานี่ดีกว่า ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาดูที่ Win 64 นะฮะมันจะมีอยู่ตัวเดียวแหละ ก็คลิกขวาไอ้คลิกซ้ายเลยครับปั๊บ ก็จะเริ่มทำการ โหลดตรงนี้นะครับ โหลดตรงนี้ เนี่ย ดาวน์โหลดแล้วแป๊บเดียวเสร็จ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ เอาเมาส์มาวางที่สัญลักษณ์รูปหนังสือที่มันซ้อนกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือมัน zip มานะครับแล้วคลิกเลย คลิกซ้ายทีหนึ่งมันก็จะเปิดโปรแกรม unzip ออกมา ของแอดใช้ WinRAR นะครับ ใช้ WinRAR เวอร์ชันฟรีด้วย Evolution ใช้ WinRAR แล้วก็มันก็จะให้เห็นว่าภายในกระเป๋าที่ zip มานะมันจะมีโปรแกรม xmrig อยู่ ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆแตก zip เลยครับ extract to ปั๊บคลิกซ้ายเข้าไป เขาก็จะถามว่าจะแตกเอาไปเก็บที่ไหน ง่ายสุดครับผู้ชมครับเพื่อนๆครับ โดยเฉพาะเพื่อนที่ยังเป็นมือใหม่นะครับ เอาไว้ที่เดสก์ท็อปเลยครับ มันจะได้ไม่งงหาง่าย เอาไปไว้ข้างในเนี่ยเดี๋ยวหายาก นะครับ เอาไว้ที่เดสก์ท็อปเลยแน่นอน ก็เสร็จแล้วคลิกที่เดสก์ท็อปแล้วโอเคเลยครับปั๊บ เรียบร้อย ปิดหน้าต่าง ไอใน WinRAR ไปเลยครับ ปิดหน้าต่าง WinRAR ไปเลย แล้วก็ย่อ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วก็ปิดทิ้งไป นะอันนี้หน้า UnMineable Support ก็ไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไป หน้านี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้เอาเก็บไว้ก่อนย่อไว้นะครับ อันนี้แอดขุดเหรียญอื่นคาอยู่ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ปั๊บนะฮะทีนี้เมื่อกี้นี้เรา unzip มานี่ครับมาอยู่นี่แล้วนะครับ xmrig 6.17 ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เจอแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ไฟล์ต่างๆที่อยู่ในโฟลเดอร์ xmrig ที่เราแตกไฟล์มาเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมี batfile ตัวอย่างหลายอันเลยนะครับนี่ start นี่ก็ใช่ solo mine นี่ก็ใช่ นะครับ แล้วก็ RTM Ghost Rider นี่ก็ใช่ นะฮะแต่เรายังไม่ใช้ครับเอาอีเวนต์ไว้ก่อนครับ benchmark นี่ก็ใช่ครับ benchmark เนี่ย 1M 10M เนี่ยเป็น batfile หมดเลยแต่เรายังไม่ใช้ เริ่มต้นเนี่ยเราจะมาใช้นี่ก่อนครับคือง่ายง่ายที่สุดคือการขุดรวม pool นะครับ ขุดรวม pool ก็เราก็จะไปใช้ batfile ที่ชื่อว่า pool my example นะครับ คลิกขวาเลยครับ แล้วก็คลิกซ้ายที่ edit ปั๊บ นี่นะฮะพอเจออย่างนี้แล้วมันจะมีโอ้โหเนี่ยเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนะฮะถ้าเรา ลากนี่ออกมาเห็นไหมครับ เยอะแยะเลยมากมาย อันนี้เป็นคำอธิบายต่างๆนะครับ เป็นรูปแบบเป็น syntax ของเขาเป็น format เนี่ยฮะนี่ format ก็คือรูปแบบของคำสั่งบรรทัดคำสั่งที่ให้เครื่อง xmrig ทำงานได้ ก็คือรูปแบบนี้ แต่เราไม่ต้องไปดูนะครับอ่ะเสียเวลา เราเอานี่เลยบรรทัดสุดท้ายนี่เลยครับนี่ นี่เลย เนี่ยอันนี้เป็นบรรทัดใช้งานจริงที่ เราจะเอาไปทำการขุดเหรียญกันนะครับนี่ฮะไม่ว่าเหรียญไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ใน UnMineable ใช้ ข้อความแบบบรรทัดนี้นั้นเลยแล้วเราก็มาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนโน่นนิดเปลี่ยนนี้หน่อยก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปขุดเหรียญต่างๆได้นะครับ อันนี้อาจจะย่อนี่ว่ามันใหญ่เกิน ใหญ่เกินย่อแค่นี้พอเอาเท่าที่เราเห็นเอาบรรทัดเดียวนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเขา นี่นะฮะ เนี่ยก็จะบอกว่า xmrig -o เว้นวรรค -o เว้นวรรค pool นี่คือแจ้งว่าจะขุดที่ pool ไหน พอร์ตไหนนะฮะ อ่ะทีนี้เราไปดูส่วนที่แอดทำไว้แอดขออนุญาตปิด หน้าต่าง Explorer นะครับ ปิดไปเลยนี่ แอดทำ batfile ของ digibyte ไว้แล้วอยู่นี่คลิกขวาเอามาดูกัน ปั๊บนี่ฮะที่แอดทำไว้แล้วก็ขุดจริงแล้วนะครับ ขุดจริงมาเปรียบเทียบกันว่านี่ครับ เราจะไปเอา ไอ้ pool ตรงนี้ pool แล้วก็พอร์ตมาจากไหน ก็เมื่อกี้นี้เราย่อไว้นี่ครับ ที่คอลัมน์กลางกรอบใหญ่กรอบบนสุด เราก็ Copy ตัวนี้ไปนะครับ Copy port กับ ตัวย่อของ random x เนี่ยไปคลิกขวาครับ Copy ไปเลย นะฮะเสร็จแล้วก็ย่อไว้นะฮะเราก็เอาไปใส่ตรงตัวอย่างของเขาเนี่ยดูนะครับ ใส่ปั๊บเห็นไหมมันก็คืออันนี้นี่เองที่แอดทำเนี่ยคืออันนี้นี่เอง พอไปใส่แล้วมันก็คืออันนี้เป็นรูปร่างแบบนี้ ทีนี้ไอ้ลบ u เว้นวรรคลบ u เว้นวรรคไอ้48เนี่ย อันนี้เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋า กระเป๋าเนี่ยของแอดเนี่ยเอามาจากBinance ซึ่งอยู่ใน มือถือนะครับแอดก็ Copy กระเป๋า digibyte จาก Binance แล้วก็ส่งเมลเข้ามาที่เครื่อง computer เนี่ยนะครับ digibyte อยู่ไหนอ่ะนี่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 ครับ digibyte Binance นี่นะครับนี่ฮะนี่คือกระเป๋าของ digibyte เราก็ก๊อปไปเลยนะครับ เพื่อนอาจจะส่งทางไลน์มาก็ได้นะครับ ส่งไลน์ไป ส่งเมลส่งSMS ไปก็ได้ครับ ส่งเป็นข้อความได้หมดครับ Copy ไปเลย Copy เสร็จแล้วก็เอาไปวางตรงนี้ เอาวางแค่กระเป๋านะครับ แค่กระเป๋า กระเป๋าเขาอยู่แค่ตรงนี้เราก็เอาวางแค่ตรงนี้ เนี่ยแค่กระเป๋า เลข4โผล่มาเลขหนึ่งเดียวค่อยลบ เนี่ยปั๊บ นะครับ เลข4นี่ของเก่าเนี่ยครับ ก็เลขกระเป๋าวางแล้วแต่อย่าลืมว่าเลขกระเป๋าที่วางเนี่ย มันจะต้องเอาตรงนี้ด้วยดูที่กรอบที่2นี่นะครับ กรอบที่2ต่อจากกรอบใหญ่นะฮะกรอบที่2วิธีวางก็คือจะต้องมี นี่เลย รูปแบบเขาต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ Copy ตรงนี้ไปนะครับ Copy ตรงนี้ไป แล้วก็ย่อ นี่ต้องเอาไปวางตรงนี้ อันนี้เอาใหม่ ซับไป มันต้องวางให้ถูกรูปแบบของเขานะครับ รูปแบบของเขาคือเราจะขุด digibyte ใช่ไหมครับ ก็จะมี ชื่อบอกว่าขุด digibyte แล้วก็เอากระเป๋ามาวาง นี่ก็ไปเอากระเป๋ามาได้แล้วเป๋าลบทิ้งไปซะแล้ว ได้แป๊บเดียว ไหวครับ 5800X ไว้นี่ มันก็จะไวอยู่แค่ 2-3 ปีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวปีที่ 4 ที่ 5 ก็จะเริ่มติ๋งหนืดติ๋งหนืดแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันยังไวนะใช้คุ้มครับ Your address ต้องใส่ให้หมดนะครับ อย่าให้ตัวอะไรโผล่มา ของแอดขยาย cursor เพื่อให้เห็นชัดขึ้นมันก็เลยจะบางครั้งจะดูลำบากหน่อย ถ้าของเพื่อนๆ ใช้ cursor ปกติเนี่ยก็จะดูง่าย ก็คลิกขวาแล้วก็วางกระเป๋า paste ปั๊บได้กระเป๋ามาแล้ว นะ ได้กระเป๋ามาเสร็จปั๊บชื่อ worker name worker name เนี่ยเอาอะไรเอ่ย เราก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ ของแอดก็ใส่เซน7เข้าไป นะ แอดชอบใส่ชื่อของเครื่องก็ใส่เซน7ใช่ไหมครับ มันก็จะเหมือนกันแล้วครับนี่ครับเหมือนกันแล้ว เราก็คือเอารูปแบบของตัวอย่างนั่นแหละครับมาปรับเติมโน่นนิดเติมนี่หน่อย ส่วนไอ้2ตัวนี่ไอ้ลบ A R X อะไรนี่ แอดไปได้รูปแบบมาก็เลยใส่เข้าไปแต่จริงไม่ใส่ก็ไม่มีปัญหาตาแบบนี้ก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราใส่แบบนี้ เครื่องมันจะขุดเต็มร้อยนะครับ เครื่อง CPU มีกี่ core มันขุดหมดเสด็จเลย แล้วนี่เราจะใช้งานอย่างอื่นใช้ไม่ได้นะครับ เครื่องจะสะดุดกระตุกงึกงักงึกงัก ของแอดก็เลย ใส่ตรงนี้ไป นะฮะนี่ขีดขีด thread 10เพิ่มฟังก์ชันตรงนี้ลงไป เพิ่มฟังก์ชันคำสั่งตรงนี้ไปให้ใช้ thread ในการขุดแค่10 thread เพราะว่า I 5800X เนี่ยมี 16 เทรดใช่ไหมครับ ก็ขุดแค่ 10 เทรดอีก 6 เทรดเนี่ยเอาไว้ทำอย่างเงี้ยฮะ ไว้ทำเงี้ยดูหนังฟังเพลง search เน็ตพิมพ์ Word พิมพ์ Excel อะไรไปตามเรื่องตามราว ก็เครื่องก็จะสบายๆนะครับ ก็ไม่ร้อนด้วยนะก็ขอขุดแค่ 10 เทรดเพื่อ save พลังเครื่อง และอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆจะใส่โค้ดแนะนำให้ใส่ตรงนี้ครับ มาดูนี่เลยนะครับ นี่ครับ กรอบต่อไปเป็นกรอบสีขาวนะครับนี่ครับเป็นกรอบที่เขาเน้นมาสีขาว เพื่อให้เรา ลดเปอร์เซ็นต์ในการถอนนี่ครับเห็นไหมครับ Standard Mining Fee นะครับ ปกติเนี่ยเราเสียค่าธรรมเนียมในการถอนเนี่ย394เนี่ยเสีย 1% แต่เราต้องการที่จะลดเปอร์เซ็นต์การถอนตรงนี้ให้เหลือ1ให้เหลือ 0.75% คือเราจะได้ DigiByte มากขึ้นนะครับ ลดเปอร์เซ็นต์แทนที่เขาจะหักเรา 1%ก็จะหักเราแค่ 0.75 เพราะวิธีการก็คือต้อง ใส่เครื่องหมาย sharp ลงไปหลังชื่อเครื่องเรานะครับ หลังชื่อเครื่องเราใส่เครื่องหมาย sharp ลงไปนี่ครับ ก๊อปเลยปั๊บนี่นะฮะตัดตรงนี้ก๊อปไป นี่ ก๊อปเสร็จแล้วไปใส่ตรงนี้ครับ หลังชื่อเครื่องเราหลังเซน7นี่นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เพจปั๊บนี่มันจะเป็นรูปแบบนี้ครับ รูปแบบนี้ ให้เราใส่ referral code เนี่ยโค้ดแนะนำแล้ว นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็แอดวางไว้ใต้คลิปนี่นะครับ เอาไปวางได้นะครับ เอาไปวางได้เลยนะฮะเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย เสียเปอร์เซ็นต์ในการถอนเหรียญ ถูกลงนะครับ ถูกลงเสียค่าธรรมเนียมถูกลงเหลือ 0.75 นะฮะเอาไปวางได้เลยนะครับ ใส่รูปแบบตรงนี้ แต่ของแอดเนี่ยยังไม่รู้จะเอาของใครมาวางเนี่ยหาไม่ได้นะครับ หาไม่ได้เดี๋ยวกำลังหาอยู่นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆถอนเนี่ยต้องหาให้ได้แล้วเอา ลิงก์แนะนำของท่านอื่นๆน่ะท่านไหนก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเจอของท่านไหนก็เอาของท่านนั้นเลยมาใส่ เพื่อแอดจะได้ลดเปอร์เซ็นต์ การถอนไปให้เหลือ 0.75 นะครับ เท่ากับว่าแอดก็จะได้เหรียญ DigiByte เพิ่มมาอีก 0.25% นะฮะไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยไม่น้อย นะฮะ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มลงมือขุดก็ใต้คลิปนะครับ referral code เนี่ยนะครับโค้ดแนะนำเอามาใส่ได้เลย หรือถ้าเพิ่งจะเริ่ม ทดลองขุดบ้างก็เมื่อเรามีลิงก์แอดวางไว้ข้างล่างนะครับ ใต้คลิปนะครับลิงก์ ที่ คลิกปั๊บเนี่ยมันจะวิ่งมาสู่หน้า UnMineable นี่เลยนะฮะแล้วก็มีลิงก์แนะนำผ่านมาในนั้นเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ มีได้ทั้งสองแบบนะครับ เอาโค้ดแนะนำไปใส่ใน ไปใส่ใน batfile ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือคลิกที่ลิงก์แนะนำเข้ามาโผล่ที่หน้าเว็บ UnMineable เลยก็ได้ฮะกันก็ได้สองทางนะครับ ก็อันนี้โอเค เราไปดูนี่ต่อ พอเราเห็นว่า เนี่ยฮะที่แอดทำไว้เนี่ยมันก็เหมือนกับตัวอย่างนะครับเนี่ยที่เพื่อเอามาเทียบเพื่อให้ผู้ชมกับเพื่อนๆได้เห็นชัดเจนขึ้นว่าเออนะไอเนื้อไอเนี่ยไอข้อความเหล่านี้มันก็มาจากตัวอย่างนี่แหละเราก็ไปเปลี่ยนโน่นนิดเปลี่ยนนี่หน่อยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วปิดไออันบนไปนะครับ ไม่ต้องเซฟนะครับ ส่วนอันล่างนี่คืออันที่แอดใช้จริงอยู่ อ่ะไปลองขุดกันดูเลยนะครับไปลองขุดกันดูเลย นะฮะ นี่ครับ digibyte แต่เป็นคลิกปั๊บมันก็จะเริ่มขุดเลย เนี่ย นะเขาก็จะบอกว่าตรงนี้นะฮะเนี่ย บอกเลยครับเนี่ยบอกรายละเอียดเนี่ย xmrig เวอร์ชัน6.17 อะไรเนี่ยฮะบอกมาด้วยเลย นี่ ไล่มาเรื่อยใช้ CPU AMD Ryzen 7 5800X 8 core 16 thread อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่ได้บอกนี่ฮะ16 thread นี่8 core 16 thread 64 บิต นะเขาจะอธิบายไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะไอ้อัลกอริทึม random x นี่ครับ เนี่ยไล่มาเรื่อยขุดที่พอร์ต3333ไล่ลงมา จนกระทั่งมาถึงตรงนี้เขาจะบอกเลยว่า เนี่ยโปรแกรม detect แล้วนะเจอ16 thread เรียบร้อยนะแต่ตอนนี้ สั่งให้ใช้งาน10 thread โปรแกรมก็บอกว่าโอเคขุดไปแล้ว10 thread เต็มประสิทธิภาพเลย ก็พบแล้ว2บล็อกนะครับ2บล็อก2 accept แล้วนะครับ accept ที่1 accept ที่2เนี่ย นะพบแล้ว ทีนี้เราไปดูกันว่าที่แอดขุดมาเนี่ย มันได้เท่าไหร่ละไปดูนะครับ ก็ เนี่ยแอดทำ นี่แอดทำไปแล้วเรียบร้อยเข้าไปดูกันเลยปั๊บ เนี่ยนะครับ ก็แอดขุดมาแล้วนะครับ1ชั่วโมง ได้ 0.35312014 digibyte นี่นะครับ1ชั่วโมงนี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังขุดเรื่อยๆนะครับกำลังขุดเรื่อยๆพอเข้ามาหน้านี้ถามว่าเพื่อนๆจะมาหน้านี้ทำไงเพื่อนๆก็เอากระเป๋ามาวางนี่ครับ หรือถ้าเพื่อน ยังเพิ่งจะทำครั้งแรกมันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับอยู่หน้านี้ นะฮะที่ digibyte เนี่ย ที่ digibyte ใช่ไหมครับ นี่ เพื่อนก็เข้าเหรียญ digibyte นี่นะครับ พอเข้าไปอยู่ที่หน้า digibyte ของเพื่อนแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอากระเป๋ามาวางตรงนี้เลยนะครับกระเป๋าเพื่อนๆเนี่ย เมื่อกี้นี้ ไปไหนแล้ว เอากระเป๋าสมมติว่ากระเป๋าแอดเป็นตัวอย่างแล้วกันแอดเอาใส่ส่งเมลมาใช่ไหม อันนี้เปิดเมล3รอบเลย เนี่ยครับ เอากระเป๋า ที่อยู่ในเมลหรือที่ไปใส่ในบรรทัดคำสั่งของ batfile นั่นนะครับก๊อปมา แล้วก็ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายลงไปในช่องนี้นะ enter นี่นะในช่อง enter your address นี่นะครับ นี่นะครับ to check your store your stat นี่นะครับ คลิกซ้ายทีหนึ่งแล้วก็คลิกขวา paste ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วกดที่นี่เลยนะครับ นี่แว่นขยายเลยส่องดูนี่ปั๊บก็จะมาเข้ามาค้นพบรายละเอียดของคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่ขุด ว่าขุดได้เท่าไหร่ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเริ่มขุดใหม่ๆเนี่ยต้องรอประมาณ10นาทีนะครับมันถึงจะเข้านะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีแจ้ง นี่ฮะตรงนี้ก็คือ auto payment เนี่ยก็จะถอนให้อัตโนมัติทุกๆ1นาฬิกาของ UTC เมื่อ ครบ 394.8 digibyte นะฮะ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับถ้าเราไม่ใส่ลิงก์แนะนำเราจะเสียค่าธรรมเนียม 1% นะตอนนี้ของแอดยังไม่ได้ใส่ก็เลยโดน 1% เนี่ยเดี๋ยวหาของเพื่อนๆมาใส่ ให้เป็นลิงก์แนะนำ นะครับต้องหาก่อนอ่ะเสร็จแล้วมาดูข้างล่างนี่นะครับ worker ก็จะแจ้งว่า worker เนี่ยมีให้เลือกนะครับมี ET hash etc hash แล้วก็มา random x นี่ฮะ เนี่ย random x ตอนนี้ยังไม่เข้านะครับยังไม่เข้า นะแล้วมาเข้าพาวนี่ครับ นะฮะ เราก็เลือกดูที่ random x นะครับ ทีนี้ค่า stat ยังไม่เข้าเพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มนะครับไปดูนะฮะ เพิ่งจะเริ่มนิดหน่อยเองเนี่ยเพิ่ง accept มาได้5บล็อก6บล็อกเท่านั้นเองต้องประมาณ10นาทีถึง15นาทีนะครับมันถึงจะสามารถที่จะไป ดูข้อมูลตรงนี้ได้ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ก็มาดูแล้วนะครับเนี่ยทีนี้มาดู worker แล้วมาดู payment payment เนี่ยคือยอดการสั่งจ่ายแต่ว่าเรายังไม่มีจ่ายเพราะเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้394 digibyte ยังไม่มีการถอนนั่นเอง หน้า payment จะยังไม่มี referral code ตัวนี้ เพื่อนๆที่สมัครมาก็จะมี referral code ของตัวเองนะครับไม่เหมือนกันนะครับ หนึ่งท่านก็จะมีหนึ่งรหัสไม่ซ้ำกัน รหัส referral code ของแอดก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มทดลอง ก็เอาตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับไปใส่ใน batfile นะครับ ใส่เครื่องหมาย sharp หลังชื่อเครื่องนะครับแล้วก็ตามด้วย นะฮะรหัส referral code นะครับ นะเอาไปใส่ได้เลยเพื่อที่จะลดค่าธรรมเนียมการถอนของเพื่อนๆกับคุณผู้ชมเนี่ยลงให้เหลือ 0.75 นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่ง อีกเมนูหนึ่งเป็น stat นะครับมาแล้วนะครับ Stat มาแล้ว stat ก็จะบอกว่าตอนนี้ balance เรามีอยู่เท่าไหร่บรรทัดแรกนี้นะครับ นะ balance มีเท่าไหร่ นะฮะว่าไป แล้วก็ refer เนี่ย นะครับ refer ก็ไม่มี total balance ตอนนี้รวมยอด balance รวมเท่าไหร่ ก็ยังเท่าเดิมอยู่ครับ <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็ 24 ชั่วโมงเนี่ยในรอบ 24 ชั่วโมงเนี่ยเราขุดได้ทั้งหมด กี่เหรียญนะครับกี่เหรียญ DigiByte ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเราต้องขุดให้ครบ 24 ชั่วโมง พอขุดไปครบ 7 วันย้อนหลังนับตั้งแต่วันนี้นะครับนับตั้งแต่เวลานี้ถอยหลังไป 7 วัน ได้เท่าไหร่ก็อยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วก็นะตั้งแต่วันนี้ย้อนหลังไป 30 วันได้เท่าไหร่ก็คืออันนี้ แต่นี้แอดขุดเพื่อทดลองดูว่าจับเวลาว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยมันได้กี่เหรียญ เนี่ยแอดขุดแค่ชั่วโมงเดียวนะครับเนี่ย1ชั่วโมงแล้วแอดก็ปิดไป เพื่อที่จะเอาตัวเลข 1 ชั่วโมงเนี่ยมาคำนวณนะครับเนี่ยฮะ total pay ยังไม่มีการจ่ายนะครับเป็น0 last payment เนี่ยไม่มีการจ่าย payment threshold คือขั้นต่ำ นะครับขั้นต่ำ minimum นี่ครับ394 current mining fee นี่ครับนี่ mining fee ก็คือ 0.75 ถ้าเรามีรหัสแนะนำนะครับ ถ้าไม่มีแนะนำก็โดนข้างบนนะครับเนี่ย 1%นี่ไง นี่ครับ 1%อยู่ข้างท้ายนี่นะครับ เนี่ยแต่ถ้าเราใส่รหัสแนะนำลงไป ข้างหลัง worker name นะครับ ข้างหลัง worker name แล้วก็เครื่องหมาย sharp นะครับ worker name แล้วเครื่องหมาย sharp ตามด้วยรหัสแนะนำตรงนี้ก็จะเหลือ 0.75 แบบนี้นะครับ ก็วิธีการดูก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ แอดได้คำนวณไว้แล้วนะครับว่า ถ้า 1 ชั่วโมงมาได้ประมาณนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมดกี่วันถึงจะถอนได้ ย่อไปเลย แอดคำนวณไปแล้ว นี่ใส่ Excel ไว้เลยนะครับ นี่เลย DigiByte นะครับ ใช้ Ryzen 7 5800X ขุดที่ 10 เทรดนี่นะครับ นี่ฮะ 10 เทรดนี่นะครับ ขั้นต่ำต้อง 300 384 เป็น 394ไม่ใช่หรอเมื่อกี้เนี้ย300เท่าไหร่แน่ 394 นะครับ ถึงจะถอดได้นะครับโอเค ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับ 394 จริงๆจะถอดได้ แล้วก็ 1 ชั่วโมงเนี่ยขุดได้เท่านี้ 1 วันถ้าใช้อัตราส่วนนี้นะครับ 1 วันก็ประมาณนี้ เป็นตัวเลขประมาณนะครับ เพราะว่า <coughs> ชั่วโมงแรกเนี่ยอาจจะขุดได้แค่นี้เอง ชั่วโมงที่2เนี่ยความเร็วอาจจะเพิ่มขึ้น ชั่วโมงที่3ที่4เนี่ยโอ้โห อาจจะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย แทนที่ได้ 0.3 อาจจะเป็น 0.4 0.5 เพราะฉะนั้นนี้เป็นค่าโดยประมาณนะแอดโดยประมาณต่ำสุดไว้ให้นะครับ ก็ประมาณไปอย่างนี้ แต่ในการปฏิบัติจริงเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 10 เหรียญก็ได้ แล้วก็ไอ้8 digibyte เนี่ยคูณเป็นเงินก็ได้ประมาณ3บาท ก็อย่าไปคิดนะครับว่า3บาทโอ้ไม่พอใช้ไม่พออะไรรายวัน อันนี้เราเอา CPU มาขุด เพราะว่า CPU เราเนี่ยปกติมันว่างไม่ได้ใช้ปิดทิ้งไว้เฉยๆพูดง่ายๆว่า ให้ CPU มันแก่ตัวลงไปตามวันเวลาโดยไม่เกิดประโยชน์ นะฮะแล้วมันก็อยู่เราได้นาน10ปีแต่ว่า อยู่กับเรา10ปีโดยที่10ปีไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้เราเลย แล้วก็แก๊กไม่ได้เรื่องได้ราวใช้เล็กๆน้อยๆไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าไปคิดครับ สะสม digibyte ไว้เรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่ง digibyte มันขึ้นราคาเราค่อยขาย ถ้า1เดือนก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็กว่าจะถอนได้ใช้เวลาโดยประมาณ45วัน แต่ในทางปฏิบัติจริงอาจจะไม่ถึง แอดเดาเดานะครับเดาเอาว่า ในทางปฏิบัติจริงน่าจะอยู่ที่40วัน น่าจะอยู่ที่แค่40วัน เพราะว่าเวลาเรา run เราขุดไปนานๆต่อเนื่องยาวๆไปอย่างเงี้ย24ชั่วโมงต่อเนื่องเนี่ยความเร็วของเครื่องมันจะเพิ่มขึ้นหรือบางช่วงเน็ตมันเร็วขึ้นเนี่ยมันจะมีขึ้นขึ้นลงๆใช่ไหมครับเส้นกราฟความเร็วอ่ะ เนี่ยมันจะทำให้เราได้เหรียญเยอะขึ้นในช่วงนั้น นะ เพราะฉะนั้นน่าจะอยู่ที่40วันบวกลบนะ แล้วถ้าเกิดถอนแล้วเนี่ยเราถอนมาแล้วเนี่ย384 digibyte เนี่ยเราจะได้เงิน144บาท โดยประมาณนะครับโดยประมาณถ้าขายณวันนี้นะเพราะณวันนี้นะ1 digibyte มีราคาแค่1เหรียญมีราคาแค่37สตังค์30เหรียญละ37สตังค์ เรารอให้มันขึ้นครับ ถ้ามันขึ้นไปเหรียญละบาท นั่นแหละครับเริ่มจะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วขุดไว้เยอะๆครับขุดไว้เยอะๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นี่ครับ โค้ดแนะนำนะครับโค้ดแนะนำซึ่งเป็นหรือก็เรียกกันว่าโค้ดส่วนลดค่าธรรมเนียมการถอน นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเอาไปใส่ใน batfile ของเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อจะลดค่าธรรมเนียมการถอนของเพื่อนให้เหลือ 0.75 นะครับอันนี้เองอันนี้เป็นรหัสแนะนำของแอดนะครับซึ่งอยู่ใต้คลิปก็มีนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ในการขุดเหรียญ DigiByte กับ UnMineable นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้แนวทางนะครับจาก CPU Mining Project ทดลองการขุดเหรียญใน UnMineable ทดลองไปทีละเหรียญทีละเหรียญนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ